ปลาเขา นี่นี่ถ้ามันหลุดก็คืออยู่ในนี้นะแชมป์ช้อนเลยลูก
ช้อน
ช้อนกูมั้งแชมป์ช้อนเลย
แต่เมื่อคนเดี๋ยวให้พี่เขาสั่งอย่างเดียว เฮ้ยขิงเหรอ
ค่ะ
ข่าขิงใช่ป่ะ รากผักชี
ขิงข่าตะไคร้นั่นแหละ
เฮ้ย
ระวังโคตร
แม่ง คือแบบมึงเป็นรายการที่แบบว่ามึงง่ายแบบว่ามึงนอนแนะนำเลยอ่ะ อร่อยลั่นทุ่ง อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอ่ะ
มันไม่ใช่โหหิวมันโหทุลักทุเลมากเลยอะไรวะเนี่ย โอ้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายสวัสดีครับ
ครับ มาที่นี่จะลำบากนิดนึงแต่ว่าจะมีความสุขกับธรรมชาติกับธรรมชาติเยี่ยมมาก
แหม
ยินดีต้อนรับเลย
นี่คือจังหวัดอะไรครับพี่
ปราจีนบุรีครับ
เราอยู่ปราจีนบุรีนะครับทุก
ฮะวันนี้เราอยู่
ครับอำเภอศรีมหาโพธิ์
คน
ปราจีนเหรอ
ครับ
เฮ้ยเราอยู่ศรีมหาโพธิ์
ครับ
คุณพระถลอกศักดิ์นี่เรามากันไกลถึงขนาดนี้เลยเหรอพี่พศครับ วันนี้ผมพาครอบครัวมิตรชัยผมมาเพื่อที่จะมาลั่นทุ่งมีวัตถุดิบอะไรดีๆบ้างครับพี่
ครับ วันนี้เราแนะนำปลาเค้าครับ
ปลาเขา
ปลาเค้าเป็นปลาธรรมชาติจากแม่น้ำ
ไม่ใช่ปลาเราอะปลาเขาไม่ใช่ปลาเราอะปลาเขา
ครับ ครับ
อ่า
เป็นปลาธรรมชาติ
เอาสักหนึ่งดอก
พี่พศไปหาของกินกันดีกว่า
โอเคครับ
ไปพี่
ครับจะลงลำบากนิดนึง
ได้ครับ
มันจะมีสองวิธีให้เลือกคือเดินลงหรือจะลงกระเช้านี่เลยครับ
ตัดไหมเนี่ย
เฮ้ยมีกระเช้าด้วยเหรอ จริงดิ
แต่กระเช้าต้องโหนไว้นะ
อ๋อ
<laughs> เอาเอาด้วยแนะนำลงทางนี้ดีกว่าครับเพื่อ
เข้าสุด
ได้ครับตามผมไปเลยครับ
เพื่อเพื่อความปลอดภัยครับ
ทุกคนครับตามผมมาครับลงรูกันดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะดูนะ
อะไรอ่ะ
ถ้าล้มคนหนึ่งก็ไปกันหมดเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะจับให้ก่อนเดี๋ยวจับให้
ทางนั้นก็อย่าจับกัน
เอออ่ะไป
ก่อนอ่ะ
ได้ครับได้ครับพี่ไป
จับให้ก่อนอ่ะพี่พี่ก็ไปกับพี่พศเลย
พี่ไป
bye bye ไปเลย ไปเลย ถามว่าตอนนี้ร้อนไหมดูจากหมาก็รู้บีก้อนยังลงไปแช่น้ำอ่ะ
ใช่
เออ
นี่นะฮะมาเรียวพี่พศครับส่วนใหญ่แล้วที่นี่เลี้ยงอะไรปลาอะไร
เป็นปลาทับทิมครับ
ปลาทับทิมซะส่วนใหญ่
ใช่เป็นปลาทับทิมส่วนใหญ่
เอาแล้วปลาเขาที่พี่จะพามาดูล่ะ
ปลาเขาก็คือเป็นปลาแม่น้ำเป็นปลาธรรมชาติของแม่น้ำครับกลางคืนชาวชาวเอ่อ
ครับ จับกัน
ครับท้องถิ่นที่นี่ก็คือจะใช้ลูกปลาดุก
อืม
ครับหรือลูกปลานิล
อืม
ลูกปลาทับทิมตัวเล็กๆเกี่ยว
อ่า
ครับ
ก็จะได้
ก็ก็จะได้
อ๋อคือเขาแยกถ้าเลี้ยงเนี่ยคือปลาทับทิมแต่ปลาเขาเนี่ยได้จากธรรมชาติ
ทับทิม
ได้จากธรรมชาติครับ
แต่ว่าใช้ลูกพวกปลาทับทิมพวกอะไรเงี้ยไปตกปลาเขาอีกทีใช่ไหมครับอืม
ครับใช่ใช่ครับ
ไม่มันมันมีไงมันมีอย่างเช่นว่าเขาก็เลี้ยงเลี้ยงคล้ายๆกับเลี้ยงธรรมชาติอย่างเงี้ยครับแต่ก็ใส่กระชังเอาไว้เพื่อที่จะ
อ่าฮะ
ข้างหลังอะไรกันเนี่ย
ติดหมา
ยังไงกันเนี่ยจะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันนี้จะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันนี้
ก็ถ้าเป็นปลาเลี้ยงด้วยด้วยด้วยความรู้สึกของของ พื้นบ้านเนาะก็คือเนื้อมันจะไม่แน่นเหมือนปลาธรรมชาติ
ฮะ อืม
ปลาธรรมชาติเนื้อมันจะแน่นแล้วหวานกว่า
ครับปลาค้าวส่วนใหญ่แล้วนิยมไปทำอะไรกินกัน
ก็ต้มยำผัดเผ็ดผัดฉ่า
อืม
ที่ที่ชอบที่นี่นะครับก็ทำกันมากที่สุด
ตกใจเลย
นะ ก็เป็นเมนูที่บ้านๆของเรานะครับ
จากบ้านๆของเราครับ
แต่นี้ไปแต่นี้วิธีการที่ที่เลี้ยงอะครับ หรือวิธีการหาของพ่อแม่พี่น้องที่นี่เขาหาด้วยวิธีอะไรพี่พศ
ใช้เบ็ดแล้วเกี่ยวแล้วก็ปักไว้
ปัก
กลางคืน
ลงไข่ติดไหม
ลงไข่ไม่ค่อยติดปลาเขาจะเป็นปลาที่ฉลาด
ต้องเบ็ดเท่านั้น เหรอ
จะไม่ค่อยติดไข่น้อยมาก
แล้วเราต้องลงสนามอีกกันแล้วปะเนี่ยวันนี้
อยากลงไหมพี่
ไม่ต้องอะ
ไม่ต้องลงอะ ไม่อยากตอบแบบไม่คิดเลยอะไม่อยาก
ใช่
จะตกหรือว่าจะทำยังไงกันล่ะครับถึงจะได้ปลาค้าวอะพี่
งม
ส่วนใหญ่ก็จะต้องตกไว้แล้วเราจะเอามากินเราก็จะดึงกระชังแล้วก็เอาขึ้นมา
แล้วเนื้อมันเป็นยังไงล่ะครับพี่
เนื้อก็ปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
แล้วพี่เป็นใครครับเนี่ย แนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
นั่นแหละอยู่ๆก็โผล่มา
ก็เจ้าของกระชัง
โอ้
เฮ้ย
ย
นี่คือมือโปร
โหฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พี่เป็นเจ้าของเหรอครับพี่สวัสดีครับพี่นึกไม่ถึงเลยโอ้โหผมบอกแล้วว่าพี่เป็นเจ้าของ
นี่คือมือโปรครับทั้งกุ้งทั้งปลา
แหมเมื่อกี้เมื่อกี้ยังทักเขาอยู่เลยโผล่มายังไง
ก็คือ
อ๋อนี่คือเจ้าของเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เราตกได้แล้วเราก็เอามาขังไว้ในนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงความสดอยู่ไงคุณปลาค้าวหน้าตาเป็นยังไงขอดูเลยดีกว่า
เอาเชิญเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับยังเป็นๆอยู่
ลงไปงมแล้ว
รูปร่างมันคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะแต่ว่าใช่ไหม
ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำเงินบ้านเราครับเป็นปลาไม่มีเกล็ด
ใช่ไหมฮะ เออนะครับปลาค้าวฮะคุณตัวใหญ่สุดกิโลครับ
ยี่สิบกิโล
โอ้
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกว่าโลเลยเหรอ
โอ้ยหอกหนักกว่ากูอีกว่ะ
เวลาหน้าน้ำเวลา
ไม่พี่น้ำหนักเท่าไหร่ยี่สิบโล
สิบ
เวลา
สิบเก้าโลสิบเก้าโล
แปด
เวลาหน้าน้ำขึ้นนะเขาหาได้บางทีวันหนึ่งเป็น ร้อยโลอ่ะ
เหรอ
ครับ
พี่หาด้วยการทำอะไร
นี่หยิบหยิบเบ็ดมาคัน
นี่
อืม
เออ
เฮ้ยได้เป็นร้อยโลเลยเหรอ
ครับเป็นร้อย
ตกเอาอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวนี้ปลาค้าวขายโลเท่าไหร่อะครับ
พี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยตัวเบ็ด
นี่คือตัวเบ็ดแล้วก็ลูกปลาเกี่ยวเกี่ยวค่อนข้างไปทางหาง ให้มันมีกำลังว่าย
โอ้โห คุณ
อืมครับ
พี่มึงชื่ออะไรวะกล้อง
ตัก
ตัก
ตายห่าแล้วกู
จะลองเกี่ยว
ถอนตัวทันไหมเนี่ย
จะลองเกี่ยวดูใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่จะบอกว่าตัก อ่าเขาก็ถอดให้แล้วตอนแรกจะให้ซูมเข้ามาเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะเบอร์ใหญ่เพราะว่ามันคือปลาใหญ่
แปดโอแปดโอ
แปดโอ นะครับเป็นแบบนี้เราล่อปลาค้าวแล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นปลาอื่นติดมีไหมมี
ปลากดคัง
ปลากดคังก็จะได้เพราะว่า
ใช่แล้ว ใช่
ตระกูลใหญ่เหมือนกัน
ใช่
เขาจะกินลูกปลาเหมือนกันกินเหยื่อเหยื่อเป็นว่างั้นเถอะ
แต่สรุปว่าในในในคลองของเราเนี่ยปลาค้าวยังคงสมบูรณ์อยู่
ใช่
มากมากมาก
เหรอครับ
มากมากเลยครับ
แชมป์อยากกินอะไร
กินอะไรดีอะไอ้นี่ไงห่อหมกไงห่อหมกไงต้มยำไง
ไม่ใช่มึงตื่นยังเนี่ยฮะ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์มันมันคิดมันคิดเมนูมาว่าเป็นอะไรนะ
รอก่อนค่อยๆไป
ผัดชา
ผัดชา
ก็แล้วแต่
อ่ะผัดชากับอะไรดี
ห่อหมก
ห่อหมก
ห่อหมกกับผัด
ห่อหมก
เฮ้ยห่อหมกห่อหมก
ชา
หกมอ
ห่อหมก
ชูชีอะไรอย่างนี้เนาะจับให้ได้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทำเมนูอะไร
แชมป์
อุ้ยนี่ถ้ามันหลุดก็คืออยู่ในนี้อ่ะ นี่ ไอตัวนี้ประมาณกี่โลอะครับพี่
ถ้าใครดู อืม อย่าดิ้นไอ้หนูไอ้หนูอย่าดิ้นไอ้หนู
แปด
โลแปดเกือบสองโลเนาะเกือบสองโลอะครับอย่างที่เขาบอกนะครับว่ามันมีตัวใหญ่ไอ้ลูกๆมันก็กินได้หมดเลยเนาะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะครับชูจงชูฉี่อะไรได้
นี่เลยจับว่าตัวเล็กแล้ว
นี่เล็กสุดละ
ใช่
ไป
ถ้าถ้าเป็นปลาเขา
คุณครับ
ไปเถอะ
เราได้ตัวเล็กกว่านี้เราก็ไม่กินกันละ
แชมป์ช่วยแล้วนี่พระเอกมาแล้วนี่
ได้ครับน้องแชมป์แชมป์ช้อนเลยลูก
แชมป์มาดิแชมป์มาช้อน
ช้อนอะไรอ่ะ
ช้อน
ช้อนกูมั้งแชมป์ช้อนเลย
ยกขึ้นไปเลยใส่เชือกยกขึ้นไปเลย
ยกขึ้นไปเหรอ
เนี่ยเหรอครับ
เออใช่เออ
ปลาค้าวได้แล้วนะครับไป
ปลาจับปลาสองมือไหม นี่นี่นี่จะบอกจะบอกเทคนิค
จับยังไงครับจับปลาสองมือครับ
อ่าจับอันนี้ไว้มือหนึ่งนะ
ครับ
อีกพัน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 ดีๆพันดีๆ
ครับพันครับ ครับ
แล้วเหลือรออีกตัว
พี่ไม่บอกเขาไปล่ะสองมือผมไม่ถนัดหรอกผมจับทีสิบมือ
ได้สองตัว จับอีกมือหนึ่งเออจับปลาสองมือไหม
ครับ กลายเป็นผมจับปลาสองมือเย้ อร่อยลั่นทุ่ง
ไม่ได้กินอย่างนี้นะครับ
อะไรล่ะ
อันนี้เป็นวัตถุดิบยังไม่เสร็จใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ล้อมวงแล้วอ่ะเตรียมช้อนแล้วด้วยนี่ไงมีช้อนละ
เฮ้ยพี่อันนี้คือปลาตัวใหญ่ๆที่เราไปจับกันมาเมื่อก่อนหน้านี้
ปลาค้าวก็คือเอ่อล้างเกลือธรรมดา
ใช่ครับแล้วก็
ดับคาว
ดับคาว
พี่พศถามหน่อยว่าปลาค้าวเนี่ยจัดอยู่ในประเภทที่คาวคาวเยอะไหม
เยอะครับเป็นปลาที่คาวเยอะ
เยอะเลย
เหมือนปลาสวายอย่างนี้ป่ะ
ใช่
อืม
เหมือนกันเลยเหรอพี่
ก็มันจะเป็นปลาไม่มีเกล็ดเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่สายพันธุ์
อืม
ครับ
แสดงว่าต้องล้างให้ดีเลยถ้าไม่งั้นมันจะคาว
ใช่ครับ
ใช่แล้วเรามาดูนะฮะเมนูแรกของเราก็คือผัดฉ่าปลาค้าว นะก็จะมีพริกแกงเผ็ดผัดฉ่านะ
ครับ
กระชายพริกไทยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวผงนัวน้ำตาลน้ำปลาว่ากันไปไอ้เครื่องปรุงเนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถที่จะ search ได้เลยนะครับมันมันแล้วแต่สูตรของใครเนาะ
ใช่ใช่
ว่ามันจะมีเคล็ดลับของบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอาจจะแตกต่างจากที่อื่นหลักๆก็คือผัดยังไงให้มันออกมาเป็นผัดฉ่านั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
ผัดฉ่าปลาค้าวด้วยผมไม่เคยกินเลยปลาค้าวเดี๋ยววันนี้จะได้ลองแล้ว
อืม ก็ต้องเป็นเผ็ดร้อนเนาะ
เออ
ใช่ครับ
ต้องเผ็ดร้อนเนาะเอามาเมนูแรกมาทำกันเลยดีกว่าครับคุณ
อ่าเชิญครับลงอ่าครับเริ่มติดเตา
โอ้ยไฟยังแรงอยู่
ร้อนชา ผัดชา
ผัดฉ่
ใส่น้ำมันเลยครับครึ่งถ้วย
น้ำมันครึ่งถ้วยลูก
อ่ะอีกนิดนึงครับ โอเค พริกแกงครับ
แกงที่ใส่เยอะแค่ไหนครับ
ประมาณสัก ห้าช้อนใช้ช้อนตักเลยครับ
หวาน สอง คุย สี่
โอเค
แถมไปนิดนิด
ครับ
เอาเลื่อนไปลูกเลื่อนไปใกล้ๆนู้น
แถมมาคนดิ
ขอน้
แถมมาคนเดี๋ยวให้พี่เขาสั่งอย่างเดียว
ำนะครับ
พี่ครับเดี๋ยวผมส่งเด็ก
อ่าเชิญเลยครับ
เราต้องใส่น้ำเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนครับให้พริกหอมก่อนให้เกือบแห้ง ให้หอมหอมเลยครับใจเย็นๆใช่
เด้อ
ใส่น้ำเลยครับใส่น้ำไปสักสามสองช้อนสามช้อน ใส่ในนี้เลยใส่ในกระทะเลยครับ
น้ำลงไป
ใส่ช้อนได้ครับโอเค
ซีอิ๊วขาวสองช้อนครับ
ได้เลยครับ อ่า
น้ำมันหอยนะครับ
ครับ
ใส่ไปเลย
นั่นสามช้อนใส่ลงไป
ผงนัว
อันนี้ครับ
ช้อนเต็ม
นิดหน่อยแล้วแต่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครึ่งช้อน โอเคครับ
เขาคานมาแล้วนะคุณชายาเขาคาน
ครับ
ระหว่างที่ทำเนี่ยคือพูดอะไรไม่ได้เลย
น้ำตาล
ฉุนมาก
โอเค
น้ำตาลใส่ลงไปครับ
หมดถ้วย
พอโอเค
อืม
ใส่กระชายกับพริกไทยอ่อนเลยครับ
อันนี้หมดเลยป่ะครับ
ครับใส่หมดเลย
ผมพูดไม่ได้
อันนี้ผม
เด็ดเลยครับเด็ดเลย
ยังไงก็ได้
เด็ดเลยหักไปเออนั่นใส่ลงไปลูก
เด็ดได้รูดได้ได้เลย
โอ้ย ผมไม่พูดอะไรแล้วกันนะ แชมป์เทปนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยคนเบาๆดิ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ผัดเครื่องแกงให้เข้าที่เลยนะคุณผู้ชมนะแบบนี้นะฮะ
เอาเทน้ำไปอีกครึ่งถ้วยครับ
เทน้ำไปอีกครับ
อ่าเทเทช้าๆเทช้าๆ อีกนิดหนึ่งครับอีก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 ครับ อีกเรากะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ปลาให้ใกล้ๆท่วมปลา โอเคพอครับ
เออ
หอมมาก
เราเร่งไฟ
เกือบตายเลยอ่ะ
อ่ะครับใส่ปลาเลยครับ
แล้วพระเอก
จับปลาใส่ทีละชิ้นเลยครับใส่ไปเลยใส่แล้วไม่ต้องคน ค่อยๆตักพริก ค่อยๆตักพริกราดไป
โอ้ยยังเดือดเลยในกระทะ
พอก่อน
เขาเรียกว่ารู้งาน
ทำไม
มาถึงตอนใส่ปลากบเครื่องมัน ไอ้ตรงที่ควันมันน้อยลงละ
เนื้อปลานะความสดของมันนะเห็นไหมเนาะมันจะดูแบบเด้งใสขึ้นมาใช่ครับ
ใส่น้ำไปอีกนิดนึง
ใส่น้ำอีก
ใช่เดี๋ยวจะแห้งครับ อ่าพอ โอ
ดีไหม
ใส่น้ำปลาไปช้อนพูนๆน้ำปลานี่ครับ
พอไหม
พอไหมอ่าโอเคครับ
สุกไหม
สุกแล้ว
นิดนึง
ใบมะกรูดใส่
ใบมะกรูดใส่เลยครับฉีกฉีกใส่ไปเลย อืมเป็นนี่
ง่ะ
เก่งเลย อ่าพริกชี้ฟ้าใส่เลยครับ
เยอะแค่ไหนครับ
อ่าใส่ไป
ประมาณนี้
อ่าครับ โรยหน้าให้สวยๆอีกนิดนึง แดงเขียว โอเคครับกลับอีกทีแล้วปิดไฟได้เลยครับ
เสร็จแล้วครับกับเมนูผัดชาปลาค้าวปราจีนบุรี เมนูที่สองของเราครับเพราะว่าเราได้ปลาค้าวมาทั้งทีเนี่ยนะครับจริงๆมันทำได้หลากหลายเมนูเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อีกหนึ่งเมนูไม่พูดถึงไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าอยู่ติดกับริมน้ำด้วยนะแล้วก็ได้ปลาสดๆแหมต้มยำเนาะสด เออห่อหมกกูล่ะ
ห่อหมกไม่มาแล้ว
ห่อหมกกูล่ะ
ฮะ
โปรดิวเซอร์ห่อหมก
เอาหน้าติดไว้ก่อน
ห่อหมกไม่มาแล้ว
ห่อหมกไม่มีเหรอ ไม่มีนะวันนี้
ก็ฮะว่า
เอาต้มยำไปก่อน
ติดติดไว้ก่อนคราวหน้าคราวหน้า
ติดไว้ก่อนนะ
ได้ได้
ติดไว้ติดไว้
เดี๋ยวจะกลับมานะ
ครับได้
ทำห่อหมกกินกัน
มิตรแนะนำสมุนไพรเลยเครื่องปรุงอะไรอ่ะ
ต้ม
อันนี้ครับพริกไอ้ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าจี้ถามอย่าลืมเลย
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกมันคืออะไร
อ่ะ
มันคือเดี๋ยวนะ
ใบอะไร
เขาเรียกว่าผักผักชีกับต้นหอมอะไรสักอย่างหนึ่งอะผักชี
อ่า
เอออ่ะ
ผักชีอันนี้พริกขี้หนู
อ่า
เออ
หอมแดงครับแล้วก็ตะไคร้
อืม อืม
นะครับแล้วก็ขิงเหรอ
ข่า
ข่า
อ่า
ขิงใช่ป่ะ
เออ
รากผักชี
ขิงข่าตะไคร้นั่นแหละ
ไปไล่ไล่ไปอีก
ไปไปนอนดีกว่าไป
อ่าโอเค
เครื่องปรุง
ต่อครับ
โอเคนี่ใบมะกรูดครับผมแล้วก็มะนาวนะครับนี่เครื่องปรุงน้ำมะขามครับ
ครับ ครับ น้ำมะขาม
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา
ระวังโค่นนะ
แม่ง คือแบบมึงเป็นรายการที่แบบว่ามึงง่ายแบบว่ามึงนอนแนะนำเลยอ่ะฮะแล้วมีอะไรอีกนะนั่นอะไร
มะนาวพี่มะขามครับ
นู่นอะไร เออ
อันนี้ผงชูรสเออนี่น้ำตาล
อืม อืมข่ารสชาติเป็นไง
ไม่ใช่แล้ว
ข่ารสชาติเป็นไง
ไม่มีที่นั่งเหรอพี่
แล้วก็มีพริกไอ้นี่ด้วยพริกพริกแห้ง
พริกแห้งคั่วครับ
พริกแห้งคั่วถึงจะหอมนะต้มยำเนาะ
อ่าใช่ครับใช่
จริงๆนะ
ขาดไม่ได้
คุณผู้ชมครับต้มน้ำนะ
อ่าโอเคครับเริ่มเลยใช่พอน้ำเดือดปุ๊บใส่ก้อนซุปไปเลยสองก้อน
น่า ใจร้อน
เอ๊ซุปซุปนี่มันอะไรก็ไม่รู้ครับ อื
<laughs>
มผู้ใหญ่ใจดีครับนี่นะฮะจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับซุปก้อนซุปก้อนนะครับใส่ลงไป แต่มันสะดวกมากเลยเนาะ
ใช่ครับใส่ตะไคร้
น่ะพี่มิตรมาตะไคร้
ตะไคร้ครึ่งถ้วย
นั่นแหละ
อ่าฮะ
ใส่เลยลูกครึ่งถ้วย
ครึ่งหนึ่งโอเคตะไคร้ที่จะดับคาวครับ
ตะไคร้ทุบๆๆๆก่อนนะฮะคุณ
หอมแดง
หอมแดง
ครับครึ่งหนึ่งครับประมาณสี่หัวอ่ะ
อุ้ยร้อน
โอเคครับ ข่าห้าแว่น
ข่าตะไคร้หอมแดงก็
ทำไมเราถึงต้องเรียงใส่อย่างเงี้ยพี่ มันคือตามลำดับขั้นตอนให้กลิ่นมันแบบ
ใช่ใช่ครับ จริงๆจะใส่รวมมันก็ได้แต่ว่าเราจะใส่ให้เขาหอม
อ๋อเขามีลำดับ
อ่าแล้วครับรากผักชี ครับ รากผักชีใส่ไปเลยครับสามรากอ่าโอเค อ่าเราก็เร่งไฟแรงขึ้นนิดนึงครับพอน้ำเดือดจัดปุ๊บใส่ปลาค้าวไปเลยครับ
อืม
ไปแล้วนะจ๊ะเนื้อปลาเด้งๆสดๆจ้า เนื้อปลาสดๆเลยนะจ๊ะ เมนูนี้พูดได้เป็นไม่ฉุนไม่ฉุน
ไม่ไม่ฉุน
<laughs>
อืม
ขาดอะไรบ้างขาดการตบมือแล้ว
ใส่ไปอีกสองชิ้นครับ
สองชิ้นนะ
อ่าวัตถุดิบชั้นเยี่ยมลงไปแล้วครับตบมือ
ครับ ใส่น้ำมะขามไปเลยครับสอง
ใส่น้ำมะขาม
สองช้อนใส่เกลือไปสองช้อน
ของ
อ่าโอเคช้อนช้อนฟองออกครับ
ฟองมาแล้ว ฟองมาแล้ว
นี่
อย่างนี้ถือว่าสุกยังพี่
เดี๋ยวครับเราดูเนื้อปลาถ้าเราตักมาแล้วเนื้อปลาขาวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเป็นสีขาวไม่มีสีชมพูก็คือสุกแล้ว
อืม
แล้วเราลองใช้กดนิดก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเรากดไปปุ๊บเขาจะลงเลยแบบถึงถึงกระดูกเลยครับเนี่ย
อีกนิดหนึ่ง อ่าอ่า
อ่าฮะอย่างเงี้ยโอเคแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทีนี้เราก็
ปรุงรสเหรอครับ
ครับ
หอมจังเลยเนาะความเป็นพริกขั่วเนาะ
ใช่ครับ
อีกสักชิ้นก็ได้ครับสวยๆ
อ่าครับเป็นอันเสร็จสิ้นต้มยำปลาค้าว นี่
นั่นแหละอ่า อ่าแล้วเสร็จแล้วครับ
มา ผู้ชมครับในมือผมนี่เสร็จแล้วฮะเมนูต้มยำปลาค้าวปลาจีนบุรี อาหารบ้านเขาจะอร่อยเหมือนบ้านเราไหมอ่ะเฮ้ โอ้ มาช่วยคุณไปนั่งทำอะไรนะ
กาแฟโดบหน่อย ไม่ไหวแล้วเชื่อไหมทุกคนเวลาเราถ่ายแบบถ่ายอะไรพวกนี้ลองใช้ energy มากเลยนะ energy ไม่มีเลยดูดิแชมป์มานี่
เดี๋ยวก่อน
ขนาดม้าไอ้แชมป์หัวยังตกอ่ะ energy ไม่มีไอ้แชมป์ม้าหัวตกแล้วอ่ะ
มาพูดถึงเมนูของเราดีกว่าครับคุณผู้ชมวันนี้นะเราได้ปลาค้าวใช่ป่ะแล้วก็เป็นผัดฉ่าปลาค้าวแล้วก็ต้มยำปลาค้าวขอชิมอันนี้ก่อนเนาะไอ้มิดเนาะ
ครับ
นี่ไงลูก
นี่ไงนี่ไงเออ ไม่ลือไปคงที่ไหนเนี่ยลือพูดคำว่าซอสเนี่ย
ทำไม ซ้อนไง
ลือไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลือไปคงที่ไหน
หรือเป็นคงทุกที่
เออ
ต้องอวดสิไปหมดแล้วเล่นไม่ถูกแล้ววันเนี้ย
อ่ะ
อีกนิดอีกนิด
ใครเอาก่อนอ่ะ
แชมป์ชิมดิแชมป์ชิม
มิดลูก
มาครับพี่ เฮ้ยครั้งแรกเลยนะกับปลาเขา
อยากให้กินตรงน้ำแกงมันด้วยอ่ะเพราะว่าน้ำแกงมันเข้มข้นมากอย่าเพิ่งนะใช่ไอ้มิดอันนี้ไปด้วยลูกสมุนไพร
ว่าเป็นทีเด็ดใช่ไหม
อะไรอ่ะ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อ พี่ ยังเคยนี่คนยังถามผมอยู่เลยนะ
ว่า
ว่าผมเป็นลูกพี่เว้ย
กินไปไปเลยดีกว่าหนังหนึ่งเนี่ยไม่ต้องนั่นหรอก
เออลองสิ
เนาะ แบบนี้เลยนี่
หนังมันกินได้
ให้ดู น่ากินมาก
นี่นะครับกินทั้งทีเครื่องเราต้องครบ
เฮ้ยถึงร้านอาหารเลย
ดีไหม
อร่อย
อืม อร่อย
แถมหนึ่งสองสามอร่อย
อะไรอะอะไรอะ อะไรเหรอ อะไรเหรอครับ
สงสารคนดู อี พี นี้มากคุณบอกเลย
อะไรเหรอครับ คุณคาดหวังอะไรจากผมเหรอครับ
อร่อยจนตาเลยอร่อยจริงนะ
เล่นเล่ดีกว่า
อร่อยจริง
บอกเดี๋ยวสิบอกรสชาติเขาก่อน
บอกแล้วไงว่าอร่อยเหมือนร้านอาหารเลยเมื่อกี้
ไม่ได้คำว่าอร่อยมันมันกว้างไป
ต้องขยายความลูก
มันกินง่ายไม่คาว อันเนี้ยนะที่จริงอะไอปลาแบบเนี้ยว่าการไอยากอะมันคือล้างปลาเนี่ยแหละ
เออ
รู้เลยเนี้ยเพราะว่ามันมันจะคาวอืม
แล้วที่นี่ปลาเขาสดด้วยจริงปลาเขาสดพอปลาสดแล้วแบบเนื้อทุกอย่างมันมันดีมาก
มา
ไหนพี่ลองต้มยำอะไรพี่ใหญ่เอากันเลยตอนแรกอ่ะแอบคิดว่าพี่เอจะปรุงพริกหนักปรุงมะนาวหนัก
ต้มยำ
อือฮึ
แต่พอออกมาแล้วอ่ะกำลังดี
ผมว่านะอันดับหนึ่งเนี่ยผมให้ต้มยำปลาช่อนนะ
ปลาสด
ถ้าพูดถึงว่าปลาเนาะ
ถ้าชอบสุดอะเหรอ
ไม่ใช่ลูกถ้าขึ้นชื่อว่าปลาที่เอามาต้มยำเนี่ยมันน่าจะจะอะไรก็ปลาช่อนน่ะคือปลาช่อนเนี่ยมันมันสุดแล้วนะลูก
อ๋อ ครับผม
กับคำว่าเมนูต้มยำอ่ะ
อ๋อ
แต่ในเนื้ออันนี้ฮะวันนี้เขาบั้งมาหั่นชิ้นปลามาประมาณนั้นแล้วเนื้อไม่ต่างจากปลาช่อนเลยคุณเนื้อปลาเขาสดมากนะมิตรเนาะ
ใช่
ที่บอกว่านี่แหละเวลาเราทำอาหารนะฮะ อันนี้ไม่ได้คุยเกินจริงต้องบอกว่ามันมีความสดแล้วมันก็จะได้เปรียบกับการปรุงและปรุงเสร็จแล้วเราได้กินเลยดี
ดีมากแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปพวกเราอยู่นะครับตอนนี้อยากให้เราลองไปจังหวัดไหนเมนูไหนคอมเมนต์บอกกันได้
ครับแล้วเราก็จะไม่ไป
นั่นแหละ
ใช่เพราะว่าเราจะไม่ไปที่ที่คุณบอก
ครับ
เราจะเลือกเอง
ใช่
ขออนุญาตพี่พศบอกว่าลองเอาเนื้อปลาเปล่าๆแล้วลองกินกับพริกน้ำปลาดูจะได้
อืม
เนี่ย เห็นไหมเขาก็พยายามเสิร์ฟเมียไปไหนว่าเมียชอบมากเลยเมียกินเปล่าๆได้เลยเนี่ยอันเนี้ย
พี่อย่าเพิ่งเรียกมากินยังฟอกไตอยู่เลย อย่าเพิ่ง
ไอ้มิตรอะลองดูเขาบอกว่ามันอร่อย
กินกับพริกน้ำปลาแทน
นี่พ่อพอน้ำปลามาปุ๊บแม่มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วครับ
ผู้ที่ชื่นชอบน้ำปลาเป็นที่สุด
มีพริกน้ำปลาเธอไปเอาจานมาดิไอ้แน่เอาจานมานั่งนี่นั่ง
น้องน้องเอาไอ้นี่มาด้วยนะ
นั่งนี่นั่งนั่งตรงนี้
น้ำแข็ง ใส่แก้วมาเลยเดี๋ยวใส่ใส่น้ำปลาลงมาเลย
โดนแซวยับเลยอ่ะ
ไอ้แชมป์มาแหละแซวแม่เออ
ผมอยากให้ให้ให้เลือกตรงเนื้อปลาก่อนนะเอาเนื้อปลาอย่างเดียวแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย
วิ
กินกับ
ระวังก้างระวังก้าง
หวานจังเลยอ่ะ ย้อนวันวานยังหวานอยู่
ระวังก้างนะ
ดูดิ
กินโต๊ะเงี้ยเหรอ
นิวเขาตักให้กันด้วยอ่ะคิมิโนโตะอ่ะ
ใช่
君の虜になってしまえばきっと。
น้ำปลาถ้วยนี้กินไปแล้วไม่เค็มแน่นอน
ใส่ยัง
กินไปแล้วหวานจับใจ
เดียว
เป็นไงครับ
เออว่ะไอ้มิตร
เจียวน้ำปลาอร่อยมาก
จริงเหรอ
กินกับพริกน้ำปลาใช่มีกระเทียมแล้วก็พริกอ่ะพริกน้ำปลาอร่อย
ดีไหม ใช่ไหม
วันนี้นะครับเรามาอร่อยลั่นทุ่งต้องบอกว่ามันอร่อยน่าให้ลั่นทุ่งจริงๆเมนูนี้เราอาจจะหากินได้ทุกจังหวัดแหละครับแต่เขาจะมีอัตลักษณ์ของเขาแล้วก็ฝีมือการ
ไม่เหมือนกัน
ใช่
ปรุง
วิธีการปรุง
ฝีมือการปรุงนะครับเขาก็จะมีเทคนิคของเขาเรียกว่า
วัตถุดิบด้วย
เออเสน่ห์ปลายจวักของเขานะฮะว่าแต่ละคนแต่ละที่เขาอาจจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมมาวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะเจ้าของ
อืม ใช่ ครับ <coughs> ครับผม
ก็คือพี่พศ พี่พศไปแล้วนะครับขอบคุณพี่พศมากนะครับแล้วก็เจ้าของฟาร์มเจ้าของบ่อนะครับที่พาพวกเรามาอนุญาตให้เรามาถ่ายทำที่สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าที่ด้วยขอบคุณต้นองุ่นนี้ด้วย
อือหือ
นะที่ให้ร่มเงากับผม
ขอบคุณพัดลมด้วย
ผม ขอบคุณพัดลมครับ ขอบคุณแฟน
พอเถอะจะกินน้ำแล้วจะไปเอาน้ำมาแล้ว
อ่ะอาหารบ้านเขา อร่อยเหมือนบ้านเราจริงๆต้องยอมรับนะครับแล้วก็บางเมนูก็อร่อยกว่าบ้านเราด้วย
มาก
นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับใน Mitchai Family นะครับกับอร่อยลั่นทุ่งวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ เออขอบคุณมากไอ้หนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อฝนครับ
ชื่อฝนนะครับขอเปิดตัวลูกชายอีกคนนึงนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปดีมาดีเถอะ
เดี๋ยวก่อนแล้วที่มันขับพาเรามามาดีไหมเนี่ยอันนี้คือทางที่ดีที่สุดแล้วเหรอฝน
ครับผม
เหรอมีทางอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ดีมากแต่เราก็มาถึงรอบปลอดภัยนะขอบคุณมากนะลูกนะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากันะครับ
บ
ยังยัง
ใครวะ
ตรงนี้ยังไม่จบก้อนก้อนยังไม่จบ
นี่ไง ก้อนติดน้องก้อนอีกแล้ว
ก้อนคือปัญหาของรายการเราตอนนี้
กล้องมาที่ลูกมา
ก้อนมาเร็ว
ให้พี่ต่ำว่ายน้ำพี่ต่ำว่ายน้ำแยกมาเลยพี่
มันมันกัดไหมพี่พศถ้าไปตื้อมันเดี๋ยวมันกัดเอานะต่ำตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ก้อนเราอยู่ที่ไอ้ต่ำน่ะ